รักษาความปลอดภัยแต่ยังไม่มีการนำแผงเหล็กมาตั้งจุดสกัด
บึ้ ว สวัสดีค่ะเรามาดูคุณแม่เดิน
และเปิดให้รถสัญจรได้ตามปกติเช่นกันค่ะ
อย่างขมักเขม้นอย่างขยันขันแข็ง
เบิ่งโทรศัพท์ให้แม่เนี่ยอัน
ทางนี้คาดว่ากลุ่มผู้ชุมนุมนะคะจะเริ่มทยอยเดินทาง
ทีวีออนไลน์มันมันมีเสียง
มากันมากขึ้นตั้งแต่ช่วงสายจนถึงช่วงเที่ยงเป็นต้นไปนะคะถ้าเกิดว่ามีความคืบหน้าอย่างไรทีมข่าวช่องวันจะรายงานกลับมาให้ทุกท่านได้ทราบค่ะกีรติพุทธหงษ์รายงานสดจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ค่ะ
เดี๋ยวจะดูให้ค่ะคุณแม่เดินไปก่อนค่ะตั้งใจเดินค่ะ อ่า นั่นแหละ ทำให้ขากล้ามเนื้อมันแข็ง
ขอบคุณคุณกีรตินะครับขอบคุณ เอไอเอสห้าสี่นะครับ
รู้สึกว่ากล้ามเนื้อแข็งแรงขึ้นไหมคะคุณแม่
วันนี้เราเกาะติดทั้งวันนะคะ เดี๋ยวจะมี
ใช่ครับ
เออ
รายงานความคืบหน้ามาเป็นช่วงให้คุณผู้ชมได้ติดตามกัน
รู้สึกว่าเจ็บหัวเข่าไหม
มาดูคดีของบอสอยู่วิทยาค่ะมีความคืบหน้านะคะ
เออยังเหลือเจ็บอีกนิดนึงนะคะเพราะว่าเกิดจากอาการ
ทางอัยการสูงสุดเนี่ยมีคำสั่งฟ้องสองคดีเพิ่มเติมนะคะทั้งเรื่องของโคเคนและก็ความเร็วรถเนื่องจากว่ามีหลักฐานใหม่ที่น่าเชื่อถือได้ค่ะ
ช่วงที่แม่ล้ม รอบที่แล้วแล้วทำให้แม่มี อ่า หัวเข่า ที่สะบ้าหลุดใช่ไหม
นี่แหละค่ะเมื่อวานนี้อัยการแถลงนะคะโดยนายอิทธิพรแก้วทิพย์รองอธิบดีอัยการสำนักงานคดีอาญาบอกว่า
สะบ้าหลุดไปนิดนึงไม่นิดนะคะเข้าเฝือกมาถึง ถึงต้นขาเลยค่ะ
หลังจากพิจารณาสำนวนใหม่อย่างถี่ถ้วนแล้วนะคะ
ต้องบำบัดมาอีกสักระยะหนึ่งแล้วตอนนี้รู้สึกว่า
ทางอัยการสูงสุดและสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีคำสั่งให้พนักงานสอบสวน
แข็งแรงขึ้นค่
เดินไม่ได้
สภ.
ะ
ทองหล่อสอบสวน
เลย
อ่ะ
เพิ่มเติมหลายประเด็นเลยค่ะ
มันปวดมาก
ฮะ
แล้วก็วันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมเก้า
ตอนแรกเดินไม่ได้เลยมันปวดมาก
ตอนแรกเดินไม่ได้เลยมันปวดมากตอนนี้รู้สึกว่า
กันยายน พนักงานสอบสวนได้ส่งผลสอบสวนเพิ่มเติมมาจนครบแล้วนะคะ
เดินได้ดีขึ้น
ผลสอบที่ส่งมาแยกเป็นสองส่วนค่ะ
เดินได้ดีขึ้น
ส่วนแรก
จะพยายามเดินให้ได้มากเพราะ
บอสเสพสารเสพติดให้โทษประเภทสองก็คือโคเคน ซึ่งบอสเนี่ยไม่เคยถูกดำเนินคดีในเรื่องของการเสพโคเคนมาก่อน
จะทำให้ขา
ก็ให้แจ้งข้อกล่าวหานี้ไปด้วยเพิ่มเติม
เรามี ความแข็งแรง
และผลสอบพบว่ามีสารแปลกปลอมในร่างกายของบอสเกิดจากการเสพโคเคน
มากขึ้น พยายามให้เดินรอบๆเตียงนะคะเวลาโงย
ก็สรุปได้ว่าบอสเสพโคเคนจนเกิดอาการหลอนมีอาการประสาทมีการคึกคะนองกระวนกระวาย
<laughs> ถึงจะโงยมาที่เตียง แต่แม่บอกว่าจะไม่โงยค่ะ
ก็เลยทำให้ขับรถเร็วชนดาบวิเชียรจนเสียชีวิต
จะบ่ไหวแล้ว
ส่วนส่วนที่สองนะคะก็เป็นเรื่องของความเร็วรถค่ะ
จะไม่โงยค่ะจะไม่โงย
ทางดรสามารถราชพลสิทธิ์รองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านความเร็วรถได้ตรวจสอบในพื้นที่จริงนะคะพบว่าบอส
คุณแม่แข็งแรงแข็งแรงค่ะ โอ
ขับรถด้วยความเร็ว
้
หนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมง
นี่คือผลลัพธ์จากการดื่มชา
อีกทางหนึ่งก็คือดรสทนวิจารณ์บริรักษ์เนี่ย
สมุนไพรนพเก้า ต้องขอขอบคุณ
อาจารย์ประจำภาควิชาฟิสิกส์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
เจ้าของแบรนด์คือคุณชนิตาแดงวิชัย
ได้ทำการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดพบว่าบอสขับรถอยู่ที่ความเร็ว
บอสพี่อูและคณะทีมผู้บริหารทุกท่าน
หนึ่งร้อยหกสิบ
นี่คือผล
กินอัน
ถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ
งานนะคะ
กินอันนี้ก่อน
กิโลเมตรต่อชั่วโมง
อ่า คุณแม่ก็จะดื่มชาค่ะคุณแม่บอกว่าคุณแม่ต้องการชาค่ะ
ซึ่งข้อมูลของทั้งสองท่านเนี่ยสอดคล้องกัน ก็คือบอสขับรถเร็วกว่าหนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ทำไมล่ะคะไม่เอาชาให้แม่เหรอพอดี
ทางดรสามารถดรสพล
ต้มเมื่อเช้าไม่ได้ต้มไว้เมื่อคืนนะคะปกติจะแช่ไว้ตั้งแต่ตอนกลางคืน
ถือว่าเป็นพยานที่ไม่เคยอยู่ในสำนวนมาก่อน แล้วก็มีข้อเท็จจริงที่รับฟังได้ก็ถือว่าเป็นหลักฐานใหม่ในคดีนี้
แล้วตื่นขึ้นมาแม่ก็จะได้กินเลย แต่เมื่อคืนลืมค่ะลืม
ดังนั้นอัยการสูงสุดก็มีมติเป็นเอกฉันท์สั่งฟ้องบอสในข้อหาเสพยาเสพติดให้โทษประเภทสองโคเคน
ลืมไม่ได้
ขาดบ่ได้คือชา
ตามพรบยาเสพติดนะคะ
ขาดไม่ได้คือชาโอ้ยพูดดังๆหน่อยค่ะแม่พูดใหม่สิ
คดีนี้จะหมดอายุความในวันที่เก้ากันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ขาดบ่ได้คือชา
อ๋อขาดไม่ได้คือชาโอ้โห
เหลือเวลาอีกสองปีโดยประมาณนะคะ
อันนี้เป็นปลื้มนะคะ
อีกข้อหาก็คือขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
เป็นปลื้มกับสินค้าและผลิตภัณฑ์เราที่ทำให้สุขภาพทุกคนได้ดีได้แข็งแรงโดยเฉพาะแม่
จะหมดอายุความในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ยังเหลือเวลาอีกประมาณเจ็ดปีด้วยกัน
แม่เนี่ยสุขภาพแข็งแรงมาก แข็งแรงมากมากค่ะอันนี้ตอนนี้คุณแม่
พนักงานเห็นคำสั่งฟ้องนะครับนายวรยุทธ์อยู่วิทยาฐานเสพยาเสพติดให้โทษ
ดื่มชาให้ดูค่ะจะดื่มชา
ประเภทสองก็คือโคเคนหรือโคคาอีนนะครับ
โอ้เป่าปูดปูด
ฎหมายการมีความเห็นสั่งฟ้อง
ต้องขอขอบคุณครูพิพรนะคะ
นายวรยุทธ์อยู่วิทยา
ที่ได้ผลิต
ฐานขับรถประมาทเป็นเหตุให้บุคคลอื่นถึงแก่ความตายตามประมวลกฎหมาย
ชาสมุนไพรดีๆชาที่มีผลลัพธ์ชาที่ตอบโจทย์กับทุกๆคน
อาญามาตราสองร้อยเก้าสิบเอ็ดนะครับ โดยอาศัยอำนาจตาม
แต่ให้ทุกคน
ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา
อดทนให้อดทนผ่านให้ได้ในช่วงเวลาที่มีอาการกระทุ้งโรคนะคะ
หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับประการที่สาม คณะทำงานให้แจ้งพนักงานสอบสวนนะครับเพื่อจะให้ส่งตัว
บางคนไม่มีก็ดีไปบางคนมีก็
นายวรยุทธ์นะครับ มาเพื่อฟ้องต่อไป
ก็ต้องอดทนค่ะผ่านแน่นอน ด้วยชาสมุนไพรนพเก้าค่ะ
อีกประเด็นหนึ่งที่ต้องพูดถึงกันสักนิดหนึ่งนะคะ กรณีของพันตำรวจเอกธนสิทธิ์แตงจักรที่ตอนนั้นเนี่ยสรุปสำนวนในความเร็วของบอสที่ขับรถเอาไว้ที่
อยู่กับแบรนด์ นพเก้าไทยแลนด์ไปตลอดชีวิตเลยแม่แม่ตลอดไปเลย
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้ว
ครับ